สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจะส่งสินค้านะคะ ไปที่จังหวัดแพร่ค่ะอำเภอสูงเม่นนะคะอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ค่ะ ขอบพระคุณคุณพี่เรือนแก้วมากๆเลยนะคะ คุณพี่เรือนแก้วนะ สั่งสีดำสั่งสีดำไปแล้วหนึ่งผืนนะคะ ผ้านุ่มมากๆเลย ผ้านุ่มมากๆเลยเห็นไหมบอกแล้วว่าต้องได้ลองซื้อไปสักหนึ่งผืนก่อนนะคะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วก็ค่อยโทรกลับนะคะ โทรกลับมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคะ ค่อยแจ้งเพิ่มเติมนะคะ ว่าอยากอยากได้นะคะ อยากรับผืนไหนเพิ่มเติมนะคะ อันนี้จะเป็นสีชมพูกะปิค่ะ สีชมพูกะปิสวยๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้านะคะ คุณพี่เรือนแก้วสั่งมาเพิ่มเติมค่ะ รอบที่แล้วบอกว่าได้รับสีดำไปแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ เก็บเงินไปทางหน้าบ้านค่ะหกร้อยเก้าสิบบาท เก็บเงินไปทางหน้าบ้านค่ะหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจนะคะ โทรเข้ามาเลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคะ รุ่นนี้นะคะ ขออนุญาตแจ้งก่อนว่ารอบนี้นะคะ จัดหนักให้จัดหนักจัดเต็มนะคะ ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ มีถึงแค่วันที่ สิบห้า เมษายนเท่านั้นนะคะ ที่ผ้ารุ่นนี้นะคะ หกร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยจะมีสายรัดซิ่นแถมไปให้หนึ่งชิ้นนะคะ จะมีสายรัดซิ่นแถมไปให้หนึ่งชิ้นนะคะ หกร้อยเก้าสิบบาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะ ที่อยากได้นะคะ ผ้าถุงนะคะ ไว้ใส่สงกรานต์นี้สวยๆค่ะ รีบๆโทรเข้ามาเลยค่ะ หมดโปรนะคะ วันที่ สิบห้า เมษายนนี้เท่านั้นนะคะ ที่จะแถมสายรัดซิ่นให้นะคะ คุณลูกค้านะ แถมรัดซิ่นสายรัดซิ่นให้หนึ่งเส้นค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวให้ดูให้ชมนะคะ นี่ค่ะ แถมสายรัดซิ่นไปให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้านะคะ สามารถนะคะ สั่งซื้อนะคะ ผ้าผืนนี้นะคะ ผ้ารุ่นนี้นะคะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ ผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะ คุณลูกค้าค่ะ สวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ ขออนุญาตใส่ให้ชม นี่ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ใส่ได้เลยนี่ ใส่ง่ายๆสบายๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะ นี่ค่ะ จะพับเก็บก่อนนะคะ ใส่ได้เลยนะ นี่ค่ะ ถ้าเราชอบแบบว่าใส่สบายๆนะคะ ไม่ซีเรียสนะ เราก็ใส่ได้เลยค่ะ คุณลูกค้านี่ค่ะ ไม่ต้องไปอัดผ้ากาวเพิ่มเติมนะคะ ใส่แค่นี้นะคะ แล้วก็หาเสื้อสีพื้นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อลูกไม้นะคะ เสื้อผ้าฝ้าย เสื้อผ้าไหมนะคะ หรือว่าจะเป็นเสื้อยืดก็ใส่สวยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ นี่ค่ะ ใช้ใส่รัดซิ่นแบบนี้ค่ะ มัดได้เลยนะคะ มัดแน่นๆได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวหลุดนะ นี่ค่ะ ใส่ได้เลยค่ะ เฉพาะรุ่นนี้นะคะ รุ่น หกร้อยเก้าสิบ นะ ที่ทางร้านของเรานะคะ จัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณลูกค้าอยู่นะ นี่ค่ะ หกร้อยเก้าสิบบาท แถมสายรัดซิ่นให้อีกหนึ่งเส้นค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เนี่ยค่ะ จากนั้นนะคะ คุณลูกค้าก็พับ นี่ค่ะ พับลงแบบนี้ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สามารถนะคะ ใส่กับเสื้อสีพื้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อลูกไม้ เสื้อผ้าฝ้าย เสื้อผ้าไหมนะคะ หรือว่าจะเป็นเสื้อยืดก็ใส่ได้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ง่ายๆ สบายๆนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมสวมใส่นะคะ ไปวัดไปทำบุญได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะนี่ปีใหม่ไทยนะคะ ปีใหม่ไทยปีนี้นะคะสงกรานต์ปีนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบสนใจโทรเข้ามาเลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่าแอดไลน์นะคะ M A L I ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ได้เลยค่ะ ถ้าอยากชมนะคะว่ามีกี่เฉดสีอะไรบ้างนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะ เข้าไปดูเข้าไปชมได้เลยค่ะ จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด เฉดสีนะคะ คุณลูกค้าค่ะนุ่นก็จะ present นะคะ เข้าไปชมเข้าไปช็อปแล้วก็โทรเข้ามาเลยค่ะ โทรเข้ามาสั่งซื้อหรือว่าแอดไลน์เข้ามานะคะ M A L I ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก หรือว่าโทรค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ได้เลยค่ะเนี่ยค่ะ ก็จะมีเซตนี้นะคะ มอบให้เลยนะคะ หมดโปรวันที่ สิบห้า เมษายนนี้เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สั่งซื้อนะคะผ้ารุ่น หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วนุ่มก็จะแถมสายรัดซิ่นไปให้หนึ่งเส้นนะคะ คุณลูกค้านะ จะแถมแค่สายรัดซิ่นหนึ่งเส้นเท่านั้นนะคะ แต่นะคะโปรโมชั่นจัดส่งฟรีแล้วก็เก็บเงินปลายทางก็จัดเต็มให้กับคุณลูกค้าเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจรุ่นนี้รีบๆโทรเข้ามาเลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่าแอดไลน์ค่ะ M A L I ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ได้เลยจ้า หกร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่ง ทั่วประเทศไทยไปเลยจ้า สีชมพูกะปิสวยๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ยังไงก็ฝากร้านแม่มะลิผ้าไทยไว้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าคะ คุณลูกค้านะคะ สามารถนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดเอ่อกดกระดิ่งใช่ไหมแล้วก็กดคำว่าทั้งหมดไว้ได้เลยค่ะ เพราะว่าทางร้านของเรานะคะ จะมีโปรโมชั่นนะคะ ที่พร้อมมอบพร้อมเสิร์ฟนะคะ ทุกเทศกาลทุกเทศกาลของของประเทศไทยของเราเลยนะคะ คุณลูกค้านะจะมีผ้าไทยสวยๆนะคะ ซื้อเป็นของขวัญของฝากได้นะคะ คุณลูกค้านะยังไงก็ต้องฝากร้านแม่มะลิผ้าไทยไว้ด้วยจ้าขอบพระคุณทุกการติดตามขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ